บ้านสร้างใหม่สไตล์บ้านสวน เงียบสงบบรรยากาศดี น่าอยู่ ไม่แออัด ไม่วุ่นวายนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังนี้นะคะสร้างอยู่บนเนื้อที่ 85 ตารางวานะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่บริเวณรอบบ้านเหลืออีกเยอะเลยนะคะ สามารถปลูกผักทำสวนครัว หรือจัดสวนสวยงามตามสไตล์ได้เลยนะคะ หลังนี้อยู่ในหมู่บ้านพะเนา ตำบลพะเนา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 1,550,000 บาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ พร้อมโอนค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย จากถนนใหญ่ลงมาเพียง 1.2 กิโลเมตรเท่านั้น เซเว่น แกร็ป ส่งถึงค่ะ ไปตลาดก็เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้น สนใจจับจอง โทร 0929635662 ค่ะ